ครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ อัจฉริยพัฒน์สำราญใจกับเวอร์แพนคู่หูมหัศจรรย์นะครับ เพื่อนแท้เกษตรกรไทยวันนี้ เอ่อเรามาที่สวนทุเรียนอีกแล้วครับ จะเป็นพื้นที่ไหนอย่างไรแล้วเจอกับคู่หูมหัศจรรย์เราแบบไหนใช้แล้วเป็นไง เดี๋ยวเรามาพบกับเจ้าของเลยนะครับ อยู่ทางนี้นี่เองครับ พี่ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ่าพี่ผมช่วยถือแบบซองแล้วกันนะอ่า
ค่ะ
อ่าคุณพี่แนะนำตัวนิดนึงครับ คุณพี่ชื่อ
ค่ะคือชื่อศรีนวลกาบัวกลางอยู่บ้านเลขที่สี่หมู่แปดตำบลตะเคียนทองอำเภอเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรีค่ะ
ครับอำเภอเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรี
จ้ะ จ้ะ
พี่ศรีนวลพี่มีชื่อเล่นไหม
มีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อพี่แอดค่ะ
ชื่อพี่แอดนะครับ พี่แอดพี่แอดเป็นเจ้าของสวนทุเรียนนี้นะ
ใช่ค่ะ
พี่แอดมีทุเรียนทั้งหมดกี่ต้นครับทำทั้งหมดกี่ต้น
ประมาณหกร้อยค่ะ
ประมาณหกร้อยต้นนะประมาณหกร้อยต้น
อันอันหกร้อยนี่คือต้นเล็กด้วย
อ๋อรวมต้นเล็กด้วยต้นเล็กคือต้นที่ยังไม่ออกลูกให้
อ่าต้นเล็กใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อมีเยอะไหมพี่ต้นเล็ก
ประมาณสองร้อย
สองร้อยก็ทางนั้นก็ต้นที่มีที่มีผลผลิตให้เราก็ประมาณสักสามสี่ร้อยต้น
จ้ะ ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคมาทำทุเรียนนี่มากี่ปีทำมานานหรือยังหรือเพิ่งมาทำอะไรเป็นชาวสวนเนี่ยทุเรียนเป็นยังไง
ทำมาประมาณยี่สิบปีแต่เมื่อก่อนทำแบบปูปูปลาปลาเนาะ
ทำมาแล้วยี่สิบปีแต่ทำแบบแบบงูงูปูปูปลาปลา
อ่า เอองูงู ปลาปลาปลา
คือเหมือนกับแบบว่าเอ้ยไม่ค่อยเป็น
ใช่
ทำถามเขาบ้างทำนู่นนี่อะไรอย่างนี้บ้างอ๋อแต่ก็ทำมาตลอดยี่สิบกว่าปีแล้ว
เออใช่ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
พี่พี่แอดได้มารู้จักกับไอ้คู่หูมหัศจรรย์นี้อย่างไรเมื่อไหร่
เมื่อปีที่แล้ว
เมื่อปีที่แล้ว
ก็ก็ซื้อผลิตภัณฑ์ไว้แต่ยังไม่ค่อยกล้าใช้ <chuckles>
คือเขามาแนะนำพี่แอดอ่ะ
เอออ่ะ
พี่แอดก็ซื้อไว้แหละ
ก็ซื้อซื้อไว้เออ
ซื้อไว้ซื้อไว้เยอะไหมตอนนั้นซื้อไว้กี่ขวดกี่ซองยัง
ซื้อไว้ซื้อไว้ชุดหนึ่ง
หนึ่งชุดหนึ่งชุดคือคู่เดียวเหรอ
นะ ใช่
คู่เดียวเนี่ยนะซื้อไว้ชุดเดียว
ค่ะ ใช้จนเป็นขึ้นเป็นเป็นลูกแล้ว
ออกตอนมันมันเป็นลูกแล้วมาใช้เริ่มใช้ตอนนั้น
ใช่ ใช่ค่ะ
ประมาณช่วงเดือนอะไรพี่แอดจำได้ไหม
ประมาณมกราจนประมาณมกรา
มกราปีเนี้ย
ใช่ค่ะ
มกราปีเนี้ยนะตอนที่ขึ้นลูกติดลูกแล้วนะแสดงว่าพี่แอดเพิ่งเริ่มใช้ไอ้คู่หูมหัศจรรย์คู่เนี้ยคือเดือนมกรา
ค่ะ ใช่ค่ะเออ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เดือนนี้เมษา
เมษา
นี่สามเดือนกว่าเองเหรอ
ใช่ค่ะ
พอใช้แล้วพี่เห็นความเปลี่ยนแปลงแบบไหนอย่างไรหรือไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยหรือยังไงแบบไหนหลังจากที่พี่ใช้
เออ ก็ใช้แล้วก็มันก็ติดเป็นเป็นก้อนๆเนาะดอกอ่ะมันไม่ไม่ไม่สลัดอ่ะดอกดอกที่มันเป็นมันขึ้นออกมาที่มันเป็นหักลูกขนาดเนี้ยมันเป็นก้อนๆมันไม่สลัดไง
พี่ คือมันไม่สลัด
ใช่แล้วลูกมันก็โตเป็นก้อนเลย
ตอนแรกที่พี่ไม่ใช้เนี่ยตกลงอ่ะพี่ไม่ใช้เพราะไม่ใช้เองหรือกลัวมันสลัดดอก
ก็ก็ที่แรกก็ยังไม่ค่อยแน่ใจอะเนาะ
ยังไม่ค่อยแน่ใจกลัวมันสลัดดอกใช่ไหม
<chuckles> ใช่ใช่
เลยยังไม่ใช้ถูกไหม
ใช่อ่าใช่
อ่านี่นี่นี่คือเป็นเรื่องปกติของชาวสวนนะซึ่งกลัวแน่ๆกลัวแบบอยากทุเรียนสลัดดอกเนี่ยกลัวแน่ๆแต่นี้นี่พอใช้ตอนที่มันเป็นลูกปุ๊บ
<chuckles> เออ เออ
แล้วผลปรากฏว่าไอ้ส่วนที่มันเป็น
เป็น เออเป็นหางแย้ที่มันขึ้นลูกแล้วอะเออมันเป็นติดเป็นก้อนๆเลยมันไม่สลัดไงอืม
หางแย้ ที่ขึ้นลูกแล้ว อ่ามันติดเป็นก้อนมันไม่สลัดแล้วไม่สลัด
เออ พอลูกโตก็เลยจ้างเขามาแต่ง
ลูกโตแล้วจ้างเขามาแต่งอ่าปึ๊บ
เออแต่ง เขาบอกว่าแต่งไม่ แต่งให้ไม่ขาดนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะสลัดอีก เขาว่างี้
แต่งให้ไม่ขาด
อา
คือไอ้คนที่แต่งอะมาแต่งลูกให้เขาบอกแต่งให้ไม่ขาดนี่หมายถึงว่าไม่ไม่เก็บออกหมดหรืออะไรยังไง
ใช่ เออ ไม่ใช่ คือเขาจะแต่งแบบว่า เผื่อ เผื่อว่าจะสลัดอีกไง
อ๋อแต่ง
แต่ถ้าแต่งขาดเนี่ยเขาจะแต่งไว้ลูกเดียว ๆ ๆ ๆ อย่างงี้ไงอา
อ่าอ๋อถ้าแต่งขาดคือแต่งไว้เป็นลูกเดียวเดียวเหลือเดียวเดียวเดียวแต่แต่งไม่ขาดคืออาจจะมีสักไอ้ไอ้ช่อหนึ่งอาจจะมีสักสองหรือสามอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
เออใช่ๆ ๆ เออใช่ เนี่ยเขาจะแต่งแต่งไม่ขาด คือจะไว้แบบนี้ไง
อ่าเอาไว้แบบคู่อย่างเงี้ยใช่ไหมสองบ้างสามบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออไว้เป็นอย่างงี้เป็นกลุ่ม ๆเออใช่ๆเขากะ ก็ว่ามันจะ จะสลัดอีกไง
อ่ะแล้วทำไม ทำไมตอนนี้มันยังมีไอ้สองลูกสามลูกยังมีอยู่
<chuckles> ก็ ก็มันไม่สลัดไง
ทำไม ตกลงมันไม่สลัดนะมันไม่สลัดนะเออปรากฏว่าเอาแล้วพี่ก็เก็บไปเลย
<laughs> <chuckles> ใช่ ก็เก็บไว้เลย ที่แรกว่าจะมาตามแต่งแล้วไม่มีเวลาไง ก็เลยปล่อยเอาไว้อย่างงี้
เออ
ก็ติดอย่างงี้เลยเนี่ย
อ๋อก็คือไอ้ไอ้ที่เก็บไว้เนี่ยคือส่วนหนึ่งคือไม่มีเวลา
ใช่
อ๋อไอ้ที่เก็บไว้สองเก็บไว้สามมันก็ไม่สลัด
เออ มันก็ไม่สลัดเนี่ย มันก็อยู่อย่างเงี้ย
ถ้าเป็นปกติเขาสลัดเรียบร้อยแล้ว
ใช่
เออแต่
ถ้าถ้าเอาไว้มากอย่างงี้นะ เมื่อก่อนที่เอาไว้มากอย่างงี้ มันจะไม่โตไง ลูกจะไม่โต
เมื่อก่อนที่เอาไว้มากๆแบบเนี้ย
เออ ลูกจะไม่โต
คือลูกจะไม่โต
ใช่
เอาอย่างอย่างต้นเนี้ยพี่เมื่อก่อนพี่เอาไว้ประมาณสักกี่นี่ตอนนี้ถ้า
ประมาณห้าสิบ
อ๋อถ้าแต่ก่อนเนี่ยไว้ประมาณห้าสิบ
มันแต่ ห้าสิบ เออ แต่ แต่วันนั้นมานับเนี่ย เก้าสิบ เนี่ย
วันนั้นมานับนี่ปีนี้เอาไว้เก้าสิบลูกแล้ว
ใช่ เมื่อวาน เมื่อวานวันซืนเนี่ยเรามานับ เก้าสิบ
เมื่อวานเมื่อวานวันซืนเนี่ยมานับเก้าสิบลูกกล้าเอาไว้แล้ว
ใช่
นี่ขนาดที่เราไอ้ที่ใช้เนี่ยใช้คู่หูมาแทนคุณเนี่ยคือพี่มั่นใจมากน้อยขนาดไหนถึงกล้าเอาไว้อย่างเงี้ยเออ
เอาลอง ลองดูสิ
ลองดูสิเออคือพี่แดงก็คุยเออดูที่มันของมันดีจริงไหมใช่ไหมแบบไหน
<laughs> ลองดูซิเออ เออลองดูซิอา ลองดูซิว่ามัน มันจะยังไง
อ่า
มันจะโตหรือมันจะเล็ก <laughs>
อ่าอ่าแล้วปรากฏว่าแล้วพี่ลองพี่เห็นแล้วเป็นไงครับ
ก็ภูมิใจอะเนาะ ดูติดสินะ <laughs>
ภูมิใจ นะ ภูเดี๋ยวภูมิใจกับการที่ตัวเองเก็บไว้หรือหรือว่าอ่า
<chuckles>
อ่าดีใจที่ไอ้คู่หูคิดว่าคู่หูคู่นี้มันช่วยได้ไหม
ช่วย ช่วยได้ค่ะ
ช่วยได้นะ
ค่ะ
ช่วยได้ถึงแบบเออเราเก็บไว้เนี่ยภูมิใจที่เราเก็บไว้
อืม ใช่ ๆ
อืมแล้วนี่ก็คือทั้งหมดประมาณสี่ร้อยกว่าต้นเนี่ยปีที่แล้วพี่ได้ประมาณเท่าไหร่
ประมาณปีที่แล้วได้ ยี่สิบเจ็ด ตัน
ยี่สิบเจ็ดตันแล้วปีนี้ได้กะได้ประมาณการได้เดินดูประมาณการไหมคิดว่าคาดว่าจะอยู่ประมาณ
จะสามสิบ ขึ้น ขึ้นอะ
สามสิบขึ้นแน่ๆ
<chuckles>
สามสิบขึ้นแน่ๆปีที่แล้วยี่สิบเจ็ดตัน
เออสามสิบขึ้น อา
แต่ปีนี้สามสิบขึ้นแน่ๆแล้วแล้วสามเดือนมันเนี่ยใช้มามากน้อยขนาดไหนยังไงประมาณรู้ไหม
สามเดือนก็มัน สิบ วันพ่นครั้งอะ
สิบวันพ่นครั้ง
อืม
สิบวันพ่นครั้งใช้ในสี่อ่าวคือใช้ทั้งหมดทุเรียนเล็กพี่ก็ใช้
ใช่ ใช้หมดเลย
หกร้อยกว่าต้นเนี่ยพี่ฉีดครั้งหนึ่งกี่ถังจำได้ไหม
สามสิบหก ถัง
สามสิบหกถังสองร้อยลิตรสามสิบหกถัง
ค่ะ
อืมแต่หลังจากที่พี่ใช้มาเดือนมกราปุ๊บพี่ใช้มาตลอด
ใช่ค่ะ ใช้ตลอดค่ะ
แล้ว แสดงว่าพี่ต้องมั่นใจในคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้แน่ๆ
อา ค่ะ
นะ
ก็พอ พอใช้แล้วก็ เลอ เห็นลูกมันโต
ลูกมันโต
โตดี
นะครับ
ก็เลย เออ ลอง ใช้เราใช้มามาตลอดไงใช้มาเรื่อย
เราใช้มา แล้ว ปีที่แล้วยี่สิบเจ็ดตันปีนี้สามสิบตันขึ้นแน่ๆอย่างต่ำๆเนี่ยสามสี่ตันนี้ได้เกินแน่ๆกับของ
ๆจ้ะ เออ จ้ะ
ของเดิมที่เคยใช้มา
ใช่ค่ะ
แล้ว ไอ้สามสี่ตันเนี่ยนี่แค่แบบแค่ประมาณการนะเดี๋ยวตอนเก็บถึงจะรู้ พี่ใช้คู่เนี้ยพี่เพิ่มต้นทุนขึ้นหรือเปล่าหรือแบบไหนยังไงพี่บอกบอกให้คนอื่นฟังด้วย
ไม่เพิ่มค่ะ
ไม่เพิ่มเพราะอะไรพี่ทำไมถึงไม่เพิ่ม
ก็มาใช้ตัวนี้ก็จะลดเคมีลงไง มัน
พอมาใช้คู่นี้ปุ๊บ
อืม
ลดปุ๋ยทางดินปุ๋ยเคมีทางดิน
ใช่ใช่ใช่
ลดลง
ใช่ค่ะ
ลดลงประมาณไหนยังไงพี่
ก็ปีนี้พี่ใส่กี่หนสองสามหนเองมั้ง
เนี่ยแต่ว่าพี่แอ๊ดคือเชื่อว่าไอ้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้ มันช่วย สวนของพี่ได้จริงๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ใช้มาแค่ สามสี่ เดือนเอง
ใช่ใช่
สามสี่ เดือนมีความชัดเจนที่มันเกิดขึ้นนะพี่พี่บอกว่าแต่ก่อน
อืม
ทุเรียนของพี่เป็นยังไงแต่ก่อนเนี้ยก่อน
โทรมโทรม
โทรมโทรมมาก
ใช่โทรมยกแถบยกแปลงเลยปีปีก่อนๆนั่นนะ
โทรมแทบยกแปลงเลย
ใช่
เออ
อืมเออว่าฤดูกาลใหม่เนี่ยกว่าจะใช้ตั้งแต่ทำใบเลย อืม
อ๋อกะว่าหลังจากนี้หลังจากนี้ปุ๊บจะเริ่มทำเริ่มใช้ตั้งแต่ทำใบเลยไอ้คู่หูจันคู่นี้
ใช่ใช่เออ ใช่ ใช่ค่ะ
นะก็เพราะว่าถือว่าผ่านผ่าน ผ่านความรู้สึกดีๆแล้วว่ามันใช้ได้โอเคแน่ๆไอ้คู่นี้
ใช่ใช่เออ ใช่เออ
ลดปุ๋ยลงด้วยถึงแม้จะจ่ายตังค์ไอ้ส่วนนี้เพิ่มมันก็ได้ลดในส่วนอื่น
ใช่ค่ะ
แต่ผลกำไรที่มันมากขึ้น นะตกลงอะไอ้คู่เนี้ยคู่เดียวคู่เอาเอาชุดเดียวเนี่ยพี่ว่ามันแพงไหม มันแพงไหม
ไม่แพงค่ะ
อ่า บอก หันพี่มองเลยบอกว่า
<laughs>
แพงไหมคู่นี้คู่เดียวแพงไหม
ไม่แพงไง <chuckles>
ไม่แพงทำไมถึงไม่แพงเพราะยังไง
เพราะมันผลแล้วมัน ผลผลิตมันเพิ่มขึ้นอ่ะ
อ่ามันมันมันได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นจริงๆ
ใช่ ใช่ใช่ใช่เออใช่ผลผลิตขึ้น
อ่าต้นต้นมันบอกเลยว่ามันดีแล้วเห็นพี่พี่แอดบอกว่ามันมีรุ่นสองรุ่นอะไรที่มันออกมาแล้วมันดียังไงแบบไหน
ใช่ใช่ เออ ก็ก็มันติดมาเองอะนะชุดสองใช่
มันติดมาเองอ่ารุ่นสองมันออกมาเอง
ใช่
แล้วพอเราฉีดต่อเนื่องอยู่เรื่อยๆแล้วสิบวันครั้งสิบวันครั้ง
เออ ก็ก็ลองลองเอาไว้ดูว่ามันจะจะติดไม่ติดมันก็ติดมาก็เอาติดมาก็เอา
อ่า อ่า อ้าวติดมาก็เอาติดมาก็เอา <laughs> ไม่ไม่มีเอาออกแล้ว
<laughs> ไม่ออกก็ก้านยาวนะตัดไปแล้วนะแล้วมันมีชุดเท่าหัว
อ่า อ่า
เท่าไข่อ่ะ
อ่า
มันมีรุ่นสองนะมันติดมาเองก็ก็เอา
เออ
ชุดแรกตัดไปแล้วนะไข่
อ๋อชุดแรกตัดไปแล้วขายไปแล้ว
ใช่แล้วชุดชุดชุดนี้ยังอยู่อีก
อันนี้คือประมาณอย่าบอกอย่าอย่าอย่าบอกรุ่นสองนะประมาณลูกหลงว่ะ
<chuckles> แล้วมีทั้งต้นด้วยเออ
<laughs> นะ แล้วมีทั้งต้นด้วย
เนี่ยเราเดี๋ยวไปดูได้เลยเนี่ย
เออเดี๋ยวไปเก็บภาพเดี๋ยวไปเก็บภาพมันไอ้ทุเรียนก้านยาวที่พี่บอกคือรุ่นแรกตัดไปเรียบร้อยแล้ว
ตัดไปแล้วตัดไปแล้ว
แล้วนี่ออกมาออกมาอีกหลังจากที่เราฉีดเราตั้งใจจะบำรุง
ใช่ออกไปเออลูกประมาณเท่าไข่นี่เนี่ย
เออ
ประมาณอีกสี่ห้าสิบลูกเนี่ยต้นนึงเนี่ย
อีกสี่สิบห้าสิบลูกด้วย
<chuckles>
โอ้ยสี่สิบห้าสิบลูกนี่ผมก็
ก็ก็เลยว่าเออไม่ใส่ทิ้งเอาเอาไว้เออมันชุดแรกแต่ตัดไปแล้วสี่สิบปลูกแล้วมันอืมแต่เอาไว้ลูกโตใหญ่ลูกตั้งสี่โลฟ้า
เออ เออ อืมไอไอรุ่นเดิมอะนะไอรุ่นเดิมมันคือเอาไว้ประมาณสี่โลกว่าลูกรุ่นสี่โลกว่า
แต่งเอาไว้ ใช่ที่ติดตัดไปแล้วอะ ใช่
แต่พอตัดขายไปแล้วปุ๊บมันออกมาให้เราอีก
ลูกใหญ่นะ ใช่
ป๊าดที่โถ
มันออกมาตอนนี้ลูกเท่าไข่แล้วเนี่ย
ลูกเท่าไข่แล้ว ดูกัน เดี๋ยวเราไปดูกันอ่า
<chuckles> ก็เลยบอกเออเราเอาไว้อีก
อ่า อืม
มีสองรุ่นเลยต้นเดียวเลยต้นเดียว
มันคุ้มแน่ๆพี่แอดบอกคุ้มแน่ๆไม่ได้แพงอย่างที่คิด
อืม
แล้วเป็นไงบ้างปีนี้โรคหรือพี่เออเรื่องเรื่องโรคเป็นไง
แต่แต่ก็รู้สึกว่าหนอนหนอนจะห่างนะแต่ปีเนี้ยอืม
หนอนห่าง หนอนห่างไอ้ลูกปกติไอ้ลูกที่อยู่ใกล้กันเนี่ยเขาจะไม่เอาไว้เพราะเดี๋ยวมันจะมีหนอนมีอะไรใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แล้วเป็นไหมพี่
มันมันมองดูแล้วไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นอ่ะ
มองดูแล้วไม่ค่อยเป็น
อืม
อ่าแม้หลายคนพอเอาไว้ใกล้กันมันไอ้ตรงชนกันเนี่ยใช่ไหม
เออมันจะตรงตรงทุนกันตรงกลางมันจะเป็นหนอนไงอืม
อ่า นี่คือนี่คือเสียงจริงนะครับเสียงจริงของเกษตรกรที่
อืม
วันนี้ปีนี้ตอนนี้ กล้าตัดสินใจที่จะ ใช้ไอ้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้แหละตอนแรกซื้อมาเก็บไว้ไม่รู้ซื้อไว้บูชาหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ซื้อมาเก็บไว้นะครับก็ยังไม่กล้าใช้กลัวสลัดลูกกลัวทุเรียนมันสลัดดอกอ่าแต่พอติดลูกปุ๊บก็เลยใช้แต่พอใช้แล้วเห็นปรากฏว่าเฮ้ย
อืม <chuckles> อืม
ดี
ดี
สุดยอดจริงๆครับก็นะอยากฝากนะครับกับทุกคนคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้นะครับช่วยให้เกษตรกรลดต้นทุนอย่างที่พี่แอดบอกลดต้นทุนแน่ๆแล้วเพิ่มผลผลิตแน่ๆ
อ่า ใช่
ไม่จากยี่สิบเจ็ดตันครับสี่ร้อยกว่าต้นเนี่ยยี่สิบเจ็ดตันตอนนี้ไม่ต่ำกว่าสามสิบตันแน่ๆ
อืม
กำไรแน่ๆอยู่แล้วคือมันมากกว่าเดิมแน่ๆแต่มันจะถึงสามสิบเอ็ดหรือสามสิบเก้าไม่รู้เดี๋ยวรอตอนเก็บเดี๋ยวเรามาเก็บข้อมูลเพิ่มเติมกับตอนที่พี่เก็บขายหมดน่าประมาณวันที่อะไหรเขามาขาย
ใช่ค่ะ เขาว่าเขาจะเข้าวันที่ยี่สิบหก
ยี่สิบหกเดี๋ยวเราลองมาดูกันยี่สิบหกนี้เขาตัดหมดไหม ตัดหมดไหม
หมด
ยกเว้นลูกเล็กๆหรือเปล่าหรือไง
คือ ลูกเล็กเขาก็ตัด
ลูกเล็กเขาก็ตัดหมดเลย
ถ้าถ้าแก่เขาตัดหมดเขาจะเข้าเดี๋ยววันที่ยี่สิบหกมาถ้าเขาดูเนื้อนี่ถ้าเนื้อนี่ได้เขาก็ตัดไปเลย
เออเขาตัดไปเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราตามเก็บข้อมูล
อืม
กับพี่แอดอีกทีว่าทั้งหมดมันได้ยังไงแบบไหนนะครับผมอยากให้พี่ฝากกับ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
เพื่อนเกษตรกรหน่อยเพราะหลายคนอาจจะไม่รู้จักไอ้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้ World Plant World สารเพิ่มประสิทธิภาพ World Plant สูตรไอออนกับ World Plant ไคโตซาน เกิดใครที่เห็นที่ไหนอย่างไรแบบไหนคืออยากฝากให้เขาอยากให้พี่แอดฝากหน่อย
อ่าให้ให้เขาให้เขาเข้ามาดูว่าของเราใช้ยังไง
อ่า
เออ
อ่าใครอยากมาดูที่สวนพี่แอดมาดูได้เลย
แต่ใช่ใช่ ถ้าใครอยากใช้ให้เข้ามาดูได้เลย
อ่า อ่า
อ่า
ใครอยากใช้ก็อยากเอาเข้ามาดูได้เลยนะครับแล้วก็คือถ้าเกิดใครไปเจอที่อื่นที่ไหนก็ขอยังไม่ต้องเชื่อพวกเรา แต่ขอให้ใช้ก่อน
ใช่ใช่
ขอให้ใช้กับต้นไม้ให้ต้นไม้ท่านเป็นคนบอกเหมือนต้นของพี่ ใช้ไปแล้วปรากฏไอ้ลูกที่พวงละสองพวงละสาม
อืม
ไม่หลุดก็เอาไว้ไม่หลุดก็ไม่ค่อยงกเนาะ
ไม่ลดอืม <laughs>
<laughs> แต่วันปีนี้ฮะ
ก็เนี่ยก็ที่เราจะมาตามแต่งเลยน่ะก็มันว่าได้แต่งแล้วติด
อ่า ติด
อืมเป็นก้อนๆเลยเนี่ย
เพียบติดทั้งนั้น นะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่พี่แอดมากที่เปิดสวนให้เราได้เข้ามา
จ้ะ
ถ่ายทำได้เข้ามาดู ผลิตภัณฑ์แล้วก็ผลิตผลของ
อืม
คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้
จ้ะ
มั่นใจนะ
จ้ะมั่นใจค่ะ
รู้จักชื่อยัง
รู้จักค่ะ
รู้จักชื่อนะ <laughs> เนี่ยนะ
<laughs>
World Plant สูตรไอออนกับ World Plant ไคโตซานนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่แอดมากนะครับขอบคุณมากครับแล้วก็เดี๋ยว
ค่ะ ใช่ค่ะ
คลิปต่อไปนะครับตอนต่อไปจะไปที่สวนไหนอย่างไร ติดตามชมกันต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ